ดูก่อน ลงอะไรดี เราเริ่มที่หลังด้วย ผมลง มักแมทก่อนแล้วกัน เราจะได้ตีเลย กับบูเบอร์ แล้วก็ลงไฟเยอร์ไป เด็กพิษเหรอ โปเกบอล โปรเฟสเซอร์ ได้ผ้าคลุมมา ผมติดจี้ให้มักแมทตีเลยกัน ฮิวไป ผมใช้โปเกมอนก่อน ได้ไฟเยอร์มาอีกใบ อ่ะ เปลี่ยนร่างไป ติด2จี้ ใส่ผ้าคลุม อ่ะ ตีไป ปัง ติดเผาไปดิ ก็คือมันก็เหมือนตี50อ่ะ เอาจริงนะ มันบอกตี30แต่มันติดเผา20เนาะ ติด2จี้ ตี50ก็ไม่แย่ ผมว่า ซาบีน่า ผมคิดก่อน เอาไฟเยอะขึ้นไปแล้วกัน ยังไงแล้วก็รีทีกลับมาได้นะ โอ้ ได้ร่าง2มาพอดี ติดที่ให้ไฟเยอร์ เปลี่ยนร่างเลยดีไหมเนี่ย อ่ะ ผมใช้ท่าอินโฟโดแดนกันว่า อย่างน้อยเพิ่มจี้ให้หน่อย ดูดิ ถอยได้ไหม โอ้โห ได้หนึ่งจี้ ก็ดีกว่าไม่ได้ ติดไปให้บูเบอร์ อ่ะ เขาจะทำยังไงต่อ เปลี่ยนร่างแถวหลังเอาขึ้นมา และเขามีร่าง3ชัวร์มาก โอ้ได้รีฟขึ้นมาพอดี เปลี่ยนร่างเลยไหม ผมใช้ X Speed ลงมา เอามาคาโก้ขึ้นไป ติดจี้ให้บูเบอร์ แล้วก็เปลี่ยนร่างไง ตีไป รีบเราเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินดีกว่า ยังไม่จำเป็นต้องรีบใช้ โดกัสเหรอ เอาใช้ลีฟ ยังปล่อยตัวนี้ทลาย นี่ไงเขามีร่าง3จริงด้วย Professor ผมใช้ก่อนเลย ได้ X Speed มาอีกใบ ติดให้บูเบิร์นไป แล้วก็ ผมลงไฟเยอร์ก่อนอีกใบ แล้วก็ตีไปเลย ได้มาแล้ว1แต้ม เปลี่ยนร่างเป็นมาดาโดกัส ที่ ติดเพชร เขามีโฮกะ อ๋อนี่ไงเอาแล้วติดจี้ทำไม เขาน่าจะเล่นผิดแล้วจริงช็อตนี้ เอ๊ะไม่เป็นไรผิดพลาดละ น่าจะชนะไป เตรียมติดจี้ เอ้า โอเคครับไปดูเกม2ดีกว่า นะครับตาที่สอง มีมักแม็ก ไฟเยอร์ ลงไฟเยอร์ไปก่อนยังไม่มีมักแม็กร่างสองเลยแล้วก็ลงมักแม็กไป เริ่มที่หลัง ก็จะได้เพิ่มจี้เร่งจี้ โอ้ ดีอาก้า กับเมลตัน โอ้โห basic combo ธาตุเหล็กเลยนะ เด็กเนี่ย โอ้เดียก้าสองใบ โอ้ยร่างสองมาพอดี ติด Energy ให้ไฟเยอร์ก่อนใช้โปเกบอล มี X Speed แล้วก็ยกได้โอ้ได้โบเบอร์ ขอดีๆหน่อยขอดีๆหน่อย หนึ่ง สองโอ้สองโอเคไม่แย่ ติดไปคนละจี้ โอ้เปลี่ยนร่างสองเลยเหรอ เดี๋ยวผมเอามาร์คคาโก้ขึ้นไปตีนะ โอเค ขึ้นไป ยังไงเราก็ชนะธาตุเนาะตีแรงกันนะ ลงไปให้หมดเลย ติดไป50ติดเผาอีก70 ถอยแม่นซะด้วย แล้วเหรียญเป็นคาแม็กเนี่ย ติดสะท้อน มันเป็นเบสิกกันแล้วเนาะมันก็ต้องติดจี้ให้เมลเมทัล ผมติดให้บูเบิร์น ก็ตีไปเลย ไม่สนนะสะท้อนเนี่ย20เอง เป็นไง โอ้โหเหรียญชนะทางเวอร์ เมลตันอีกใบ เมลเมทัล3จี้ อ่ะติดจี้ให้บูเบิร์น ตีไปเลยผมปล่อยตายยังไงเราได้2แต้มอ่ะเขาได้แค่แต้มเดียว คุ้มกว่าอยู่แล้ว ต้องตีอยู่แล้วเพื่อนเอาขึ้นมาขนาดนี้ ก็ได้ไป1แต้ม ผมเอาไฟเยอร์ขึ้นไปก่อน ยังไงวันฮิตก็ไม่ตาย อ่ะติดจี้ไป แล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นบูเบิร์นใบที่2 Inferno Dance เอ้ยผมใส่ผ้าคลุมก่อนดีกว่า ขอสวยๆเพื่อนโอ้ ในหนึ่ง ก็ดีกว่าไม่ได้อ่ะติดไป ยังไงเรา ตีไหม ตีไหมหรือไม่ตี ติดจีให้ดีอาก้า ใช้รีฟเลย โอเค บูเบิร์นขึ้นไป ลงให้หมดหมด ติดไป สี่จี้ ตี ลด damage ก็ลด damage เถอะ ยังไง เขาสู้ว่ะ <laughs> เขาไม่ยอม เดี๋ยวอากาศขึ้นมา โปรเฟสเซอร์ ฮิล เหลือ50โอ้ยแบต อ๋อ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  โปรเฟสเซอร์ โปเกบอล เอ็กซ์ปีด โปเกบอลไป ไฟเยอร์ ติดไฟเยอร์แล้วกัน ปัง รอบหน้าไฟเยอร์เราจะตีได้เลย เอา ดวงคุณหมดแล้วครับ มันจบแล้วเพื่อน ลงแอลมอนโด ลงเป็นพิธีเหรอ ยังไง ตีก็ตีไม่ได้เนี่ย จบแล้วเพื่อน ยอมเถอะ สตามิน่า ไป เดี๋ยว เขาสู้มือเนี่ย คือไม่ยอมเลย ติดไป X Speed เอาโบเบิร์นก็ไม่ตี เรียบร้อยครับ3แต้ม เนี่ยครับก็ประมาณนี้เนาะต่อไปไปดูรอบสุดท้ายกันเลยครับ มาที่ตาสุดท้ายเจอเด็กอะไร Fighting อ่ะลงมักแม็กไว้ก่อน โอ้ เป็นการ์ดใหม่กับการ์ดเก่าด้วย เล่นผสมกันโอเค มักแม็กมาอีกใบ ติดผ้าคลุม ไปผมลงมาอีกใบ จบเทิร์น โปเกบอล ดูที่เขาได้ตัวอะไร โอ้เล่นกับลูคาริโอ ได้บูเบอร์มา ลงไปก่อน ติดจี้ไป ตี โอ้โหติดสะท้อนอีก โอ้โห หนักแน่เนี่ยรอบเนี่ย ร่างสองไม่ขึ้นมือด้วย ทำไงเนี่ย เดี๋ยวผมคิดก่อนนะ ผมปล่อยตายเลยกัน อย่างน้อยไปทำ damage เอ้ยเขายังไม่มีร่างสามอ่ะ ติดที่ให้ตัวหลัง โอเคเดี๋ยวผมเอาบูเบอร์ขึ้นไป ได้ผ้าคลุมมาด้วยโอเค ใส่ผ้าคลุม แล้วก็เร่ง energy ตาหน้าตีได้ละ ภาวนาไม่ให้เขามีร่างสาม น่าจะยังไม่มี ติดแถวหลัง โอเครอต่อไป Professor ใช้ก่อนเลย ได้ Fire Professor อีกใบ เปลี่ยนร่างเป็นบูเบิร์น ติด Energy ลง Fire ตีนะ ไม่เป็นไรสะท้อน20เอง เจ็บนิดๆ เป็นไง เจอสถานะใหม่ไป ร้อนเลยครับ ไปตีต่อไม่สนลูกใครครับผม ผมใช้ Professor ก่อน เดี๋ยวกดยอมเลยเหรอ ก็ประมาณนี้ครับ deck บูเบิร์นเล่นกับมัคคาโก้เนาะก็คือ ผมว่าแรงเลย แต่ก็ต้องใช้ energy เยอะหน่อยเนาะก็ต้องใช้ Fire อยู่ใน deck ด้วย โดยรวมว่าเล่นสนุกเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับเดี๋ยวผมทำ deck ใหม่ออกมาให้ดูอีกก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมถึงจุดนี้ยังไงก็สวัสดีครับ